รอก bait casting เนี่ยแต่ละปุ่มอะเอาแค่คร่าวๆเนี่ยมันมีความสามารถอะไรมั่งมันทำอะไรได้มั่ง
อันดับแรกนะครับก็คือ Star Deck นะครับ Star Deck ก็คือตัวเพิ่มกำลังเบรกนั่นเองนะครับ เวลาที่เราจะตกปลาเราก็ต้องตั้งเบรกก่อน ลองดึงดูว่าขนาดน้ำหนักเบรกขนาดนี้พอกับการใช้งานของเราไหม อ่อนไปไหมแข็งไปไหม ก็อยู่ที่ท่านลองเซตเบรกดูนะครับ ต่อไปก็คือตัวกด free spool เพื่อให้เราปล่อยสายออกไปนะครับ ปุ่มต่อไปก็คือปุ่มปรับหน่วง วิธีตั้งง่ายมาก ก็คือให้ท่านนะครับ ลองกด free spool ดูก่อนอันดับแรกนะครับ แล้วท่านลองขยับที่ตัว spool ดูนะครับ ทั้งลูกเลยนะครับ ว่ามีความคลอนไหม ถ้ามีการคลอนอยู่นะครับ ให้ท่านปรับเข้าไปนิดนึงนะครับ ลองปรับแล้วลองขยับดู ถ้าถ้ารู้สึกว่าไม่คลอนแล้วนะครับ อ่ะตรงนี้ยังคลอนอยู่นะครับ พอปรับเข้าไปนิดนึงอ่ะพอไม่คลอนแล้ว ให้ใช้ความรู้สึกตรงนั้นเลยว่าอ๋อปรับตรงนี้ถึงจะเหมาะสม คราวนี้พอไปอยู่ที่หน้างานนะครับ เราลองตีเหยื่อแล้ว ว่าลองตีดูก่อนว่าลื่นไปหรือว่าหนืดไป คราวนี้เราก็จะมาปรับเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ปุ่มต่อไปก็คือเป็นปุ่มแม่เหล็กนะครับ หลายๆท่านอาจจะเห็นอยู่ทางด้านด้านตรงนี้นะครับ หรือว่าบางรุ่นก็จะมีติดอยู่ทางตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่ที่เขาดีไซน์ออกมา หน้าที่ของปุ่มปรับหน่วงแม่เหล็กก็คือเพิ่มความหนืดนะครับของเหยื่อให้เหมาะให้เหมาะสมกับเหยื่อที่เราใช้นะครับ ก็ความลื่นความหนืดก็อยู่ที่ตัวเลขที่แต่ละแบรนด์ให้มานะ ตัวนี้ครั้งแรกๆเราก็ลองตั้งกลางๆไว้ดูก่อนนะครับ ว่าเหมาะสมดีไหมนะครับ ถ้ายังมีความรู้สึกว่าลื่นไปหรือว่าฝืดไปค่อยๆเพิ่มปรับระดับเอา ปุ่มต่อไปก็คือตัวเปิดฝาข้างนะครับ เปิดฝาข้างของรอกเบสเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้ใช้ปุ่มแบบนี้นะครับ ก็คือดันนะครับ แล้วก็ยก spool ขึ้นมานะครับ ยกฝาขึ้นมานะครับ แบบนี้ตัวล็อกต้องดูให้ดีนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่ผมบอกไว้ก็คือหงาย spool หงายรอกขึ้นอย่างนี้นะเพื่อป้องกัน spool เนี่ยหล่นนะครับ ป้องกัน spool หล่น อย่าไปเปิดต้องระวังให้ดีนะ เพราะ spool หล่นปุ๊บเนี่ยบางรุ่นเนี่ยหรือว่าบางบางจังหวะนะครับ ที่หล่นลงพื้นเนี่ยอาจจะทำให้ท่าน spool บุบหรือบิ่นได้นะครับ ต้องระวังนิดนึงก็คือทุกครั้งจะต้องหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วตอนยกฝาขึ้นเนี่ยบางทีบางครั้งนะครับ spool มันจะติดขึ้นมาให้ท่านเอาหัวแม่มือเนี่ยกดเอาไว้ก่อน กด spool เอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากตำแหน่งของมันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็เข้ามาเช็คลูกปืนหรือว่าเข้ามาเช็คระบบภายในของของฝาด้านข้างได้นะครับคร่าวๆเบื้องต้น